ฮัลโหล ฮัลโหล ได้กินแล้วนะคะ ทุเรียนหมอนทองนะคะ จาก สวนพี่ตี๋หนับนะคะ ช่องพี่ตี๋หนับชวนหิว Channel นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณยายดอกมากๆเลยนะคะ ยายดอก Channel นะ ที่ส่งทุเรียนนะคะ สวนที่ หากินยากที่สุดเลยอะต้องสั่งข้ามปีเลยนะคะ มาให้ทานขอบคุณมากๆนะ บอกเลยหอมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณยายดอกด้วยนะคะ เนี่ย บอก ฟื้อ เห็นเลย นี่ ฟินมากนะคะ อร่อยมากๆเลย หวานแล้วก็มันข้อสำคัญเม็ดจี๊ดเดียวเห็นไหม
เดินไปดูไดโว่แล้วก็ลื่นตกลงไปในสระน้ำไฟก็เลยช็อตเพราะว่าสายไฟที่ใช้เนี่ย หลายสิบปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนใหม่และก่อนหน้านี้ก็เคยถูกไฟช็อตมาแล้วด้วยนะฮะส่วนเจ้าโจ๊กเกอร์น้องหมาผู้ซื่อสัตย์ นี่ตัวนี้ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพี่ตี๋หนับอุตส่าห์หิ้วมาส่งให้ถึงนครปฐมนะคะ แล้วก็ขอบคุณยายดอกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณยายดอกมากๆเลย เป็นกำลังใจให้ช่องยายดอกด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ตี๋หนับพร้อมกันเป็นกำลังใจให้ช่องป้าแขกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะในคราวหน้าสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยอ่ะ ฉันว่ามันอร่อยอ่ะ อีกเม็ดได้ไหม